อาจารย์นัทอ๋อมีคำถามค่ะจากคนที่ชอบ
ครับครับ
TRANSFORM ค่ะคือคำถามของ TRANSFORM ก็คือว่าระหว่างคำว่าสารเคมีกับเคมีคือคนที่เขากลัวเรื่องออร์แกนิก
ครับ
ความแตกต่างระหว่างเคมีกับสารเคมีเนี่ยในปุ๋ย TRANSFORM ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค สิ่งอันดับแรกก่อนที่ต้องพูดก็คือเราอยากจะบอกว่าใน TRANSFORM เราไม่มีสารเคมี
อืม
นะครับแต่เราถูกจดทะเบียนขึ้นเป็นปุ๋ยเคมี
อืม
เพราะอะไร ตามหลักการของการจดทะเบียนของกระทรวงเกษตรนะครับ นะโดยตามหลักกฎหมายเราต้องระบุไปเลยว่า เราเป็นชีวภาพ
อืม
หรือเป็นเคมีนะครับแต่ปุ๋ยทุกปุ๋ยที่จดในเมืองไทยอ่ะเวลาจดเป็นเคมีครับ
ค่ะ
ก็ถูกบังคับจดอย่างนี้แหละทุกปุ๋ยแต่ บางปุ๋ยมีสารเคมีผสมกันมาด้วยนะครับแต่ปุ๋ยของเราเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความบริสุทธิ์ของเนื้อปุ๋ยนะครับ ของเราไม่มีสารเคมีสักนิดแต่จำเป็นต้องเป็นจดเป็นเคมีโดยตามหลักของกฎหมายที่ต้องบังคับให้เราเลือกนะครับทีนี้ ส่วนผสมของเรา
ค่ะ
ผมอยากให้เกษตรกรเข้าใจคำว่าเคมีกับสารเคมีก่อน
ค่ะ
เคมีก็คือแร่ธาตุอาหารที่สกัดจากแร่ธาตุ
ค่ะ
เช่น ธาตุสังกะสี อ่าแมกนีเซียมอย่างพวกนี้ครับอันนี้คือเคมีทั้งหมด
อืม ค่ะ
ทีนี้เคมีนี่มันอยู่มันมันมันสกัดในเมื่อมันสกัดจากแร่ธาตุสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือแร่ธาตุพวกนี้อยู่คู่กับธรรมชาติมานานละมันมันไม่ส่งผลเสียอะไรต่อต่อพืชเลยต่อสิ่งมีชีวิตเลยแต่เกษตรกรอ่ะสิ่งที่เขาได้ยินก็คือเขาได้ยินคำว่าเคมีกับสารเคมีมันคล้ายๆกันไหมสองคำนี้มันคล้ายกันมาก
ค่ะ คล้ายคล้ายคล้ายมาก
จนกระทั่งเขาตีกลุ่มว่าเป็นคำคำเดียวกัน
อืม
แต่ในความเป็นจริงอ่ะเคมีไม่ใช่สิ่งที่ร้าย
อืม
เคมีเป็นสิ่งที่พืชขาดไม่ได้ด้วยซ้ำ อ่าธาตุเคมีหลายๆหลายๆธาตุนะครับพืชขาดไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะฉะนั้น ให้เข้าใจเลยนะครับว่าเคมีที่มันหลงเหลืออยู่ในพืชมันไม่ทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตแม้แต่มนุษย์นะครับแต่ถ้าสารเคมีนั่นคือสารตกค้าง
อืม
อ่าสารเคมีถ้าเหลืออยู่คือสารตกค้าง
ที่เขากลัวกันก็คือคำว่าสารเคมีคือสารตกค้างที่อยู่ในพืชต่างๆดังนั้นของเราสามารถที่จะใช้
ถูกต้องครับ
TRANSFORM ในการฉีดพ่นในในส่วนของเราและสามารถส่งออกได้ด้วย
ถูกต้องครับถูกเราสามารถเข้าห้องแลบทุกอย่างไปตรวจได้เลยว่าสารตกค้างของเราไม่มีเพราะสุดท้ายแล้วของเราเป็นธรรมชาติครับเป็นเอนไซม์ที่สกัดจาก แร่ธาตุซึ่งมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันจะไม่ตกค้าง
อืม
ทีนี้ ไอ้เคล็ดลับอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
สำหรับเรื่องสารเคมีนะครับสารเคมีในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยเวลาเกษตรกรใช้เนี่ย ต้องสิบห้าวันหลังฉีดมันถึงจะสลายไปได้นะครับสมมติเกษตรกรคนใด
ค่ะ
ไปใช้สารเคมีตามท้องตลาด แล้วกลัวละเลยสารตกค้างผมบอกเลยสิบห้าวันก่อนแล้วค่อยเก็บ เช่นเขาฉีดส้ม
อืม
แต่จำเป็นจะต้องเก็บแล้วเพื่อขายผมบอกคุณต้องการระยะวันอย่างน้อยสิบห้าวันหลังฉีดจนถึงตอนเก็บครับ
อื
ไอ้นั่นคือสารเคมีท้องตลาดมันจะเบาบางไปได้ถามว่าหมดไหมมันไม่หมดหรอกแต่มันเบาบางนะครับแต่สำหรับของเราฉีดไปเลยครับฉีดเช้า
ม
เก็บพรุ่งนี้ก็ได้ฉีดเช้าเก็บเย็นก็ได้ครับไม่มีผลเสียอะไรทั้งสิ้นเพราะเราเป็น เคมีที่สกัดจากแร่ธาตุซึ่งมีประโยชน์ต่อพืชไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ขอบคุณมากค่ะ